สวัสดีครับ ผม tanit บริษัท a w a c คนขาย Stainless ครับ ผมขอรับคำท้าคุณเหลียงและคุณพัชระ แห่ง No Problem และ Green Cotton นะครับ ยังไม่ได้พูดเลย ผม tanit โอ้ยลื่น บริษัทศรีราชพฤกษ์
วัว
คนจำหน่าย Stainless นะครับ
ขอโทษอีก
พอแล้วพอแล้วอย่าพึ่งยังขอรับคำท้าคุณเหลียงและคุณพัชระแห่ง Green Cotton และ No Problem นะครับ ผมจะเอาเงินไปบริจาคที่สถานเด็กกำพร้าทุ่งมหาเมฆครับผม
ยังไม่ทันพูดเลยยังไม่ทันพูดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดว่าผมต้องใช้หมวกกันน็อกเหรอครับ น้ำแข็งนิดหน่อยไม่กลัวหรอกเทป่ะ คุณเสด็จพ่อมากครับ เอาละครับ โชคดีครับทุกท่าน คุณมีเวลา 24 ชั่วโมงครับ ผมขอ พอแล้ว
พูดอะไรก็
ครับ ผมขอท้าคุณโกสินทร์ แห่ง Advance Stainless นะครับผมผู้จำหน่ายแท้งรายใหญ่แห่งประเทศไทยนะครับ ผมขอท้าคุณเอกชัยเสถียร Stainless นะครับ แห่งแบรนด์หัวม้าลาย Stainless นะครับ มา ALS Bucket Challenge กับผมนะครับ และที่ขาดเสียไม่ได้นาแก้วโอ้โห นาแก้วแห่งฐาปนินด้วยครับผม